กลับมานะคะ เป็นเบรกสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้ตายแล้วเวลาไวมาก
อืม ไวนะ
นี่จะบอกว่าปีใหม่แล้ว
อืม
แต่ว่าดวงของคนท้ายปีปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกับปีนี้ก็ยังไม่รู้เพราะว่าปีใหม่แล้วเนี่ยก็คนต้นปีก็กระดีกระดากันไปไอเรานะมันเกิดท้ายปีกว่าจะได้ของ
อืม
ค่ะ
ขวัญก็รอนานเนาะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าดวงปีนี้เป็นยังไงสำหรับพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่า November
อืม
ค่ะ
พฤศจิกายนคุณแปลแปลว่าเก้า
แปลว่า
จบปะ
อืม
<laughs> พฤศจิกายนสำหรับเดือนไทยนะครับ มาจากคำว่าพิจิกกับคำหรือคำว่าพฤศจิกนะครับ
ค่ะ
แปลว่าแมงป่อง
ที่ แมงป่องใช่สกอร์เปียน
อ่าอย่างนั้น ใครที่เกิดเดือนนี้ต้องเป็นอสรพิษร้ายหรือเปล่าครับอาจารย์
แน่นอนค่ะเป็นนางงูพิษ
อ๋อแต่นี้บอกว่าคนที่เกิดเดือนพฤศจิกาเอยพฤศจิกาเนาะ
ครับผม
จะเป็นคนมีความสามารถเยอะ
ไอ้ยะ
นะคะ เป็นคนมีความสามารถค่อนข้างเยอะนะคะทำอะไรได้หลากหลาย
อุ๊ยตาย
จริงค่ะอัน
อืม
แล้วก็อะไรรู้ไหมฮะเป็นคนที่ฉลาดมาก
นี้จริง
อืมหือ
แล้วไม่ค่อยชอบอยู่เฉยๆแล้วค่ะ
อื
อืม
แต่ว่ากับกับมีอีกมุมหนึ่งนะคะบางครั้งเนี่ยถ้าอยู่บ้านเนี่ยมันก็ก็โอ้โหโลกส่วนตัวสูงมาก
ม อื
โอ้ใช่ค่ะ
เลย มันจะ
ม
เหรอคะ
เป็นอะไรที่แบบว่ามีมีอะไรหลายๆอย่างอะค่ะที่
อุ้ยตรงมากเลยขนลุก
อืม
ที่ที่เป็นในตัวเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะสัญลักษณ์คืออะไรพิจิกาแมงป่อง
แมงป่อง
แมงป่อง
ครับผม
แมงป่องชอบอยู่ในที่
หลืบ
เล็ก
อื
ๆซอกๆอับ
ม
ๆชอบนอนห้องก็ต้องมืดมืดมิดมิด
อุ้ยตายแล้วเป๊ะ
อืม
นะ
ตรงไหม
มากตรงตรงมาก
อืม
ท่านเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ขนจะลุก ห้าพฤศจิกาค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็จะเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างนั้นนะฮะชอบอะไรที่แบบว่า
ๆอืม ต้องมืดสนิท
มืดสนิทจะชอบมาก
เชื่อไหมพี่พี่ แบบบางทีหนูมีอารมณ์แบบอยากไปหาเพื่อนนะ
ค่ะ
บางทีมีอารมณ์แบบอยากอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับฉันปิดเสียงโทรศัพท์อยู่คนเดียวจริงๆ
อืม
จะเป็นคนที่อยากทำอะไรจะทำด้วย
หลับ
อืม
ด้วยใจอยากทำแล้วจะจะจะทำได้ดีแต่ถ้าลงได้
อืม
อืม
บังคับนี่ไม่เอาเลยนะ
อ๋อดื้อมากค่ะ
อืม
คือจะแบบว่าค่อนข้างจะดื้อนิดนึงนะคะแต่ว่าเรื่องเก่งเนี่ยต้องยกให้ขยัน
อืม
ครับผม
อืม
มีความขยันค่อน
ใช่ก็
อืม
ข้างสูงกระตือรือร้นสูง
จริงนะ เห็นเดี๋ยวไปแต่งหน้าเดี๋ยวไปทำเล็บ
ใช่ดิฉันทำหลายอย่างมาคุณผู้ชมไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวไป ขูดมะพร้าวเดี๋ยวไปเอาบะหมี
อุปนิสัยอย่างนี้แสดงว่าทำงานได้หลายอย่าง
่
ทำได้เยอะค่ะมีความสามารถนะคะ
เออเดี๋ยวไปเอาหมี่กรอบอะไรก็ไม่รู้มัน
อืม
มีความสามารถค่อนข้างเยอะแต่นี้บอกว่าสำหรับคนที่เกิดเดือนพฤศจิกาในปีห้าสิบหกเนี้ย
เยอะมาก
อืม
เหมือนเขาเรียกว่าผ่านช่วงร้ายๆมาแล้ว
นั่นไงเจ๊ง
ช่วง
อืม
มาแล้ว
ปีปีที่แล้วนี่โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
อืม
เสียหายค่อนข้างมากใหญ่โต
นี่ขนาดยังไม่ได้ดูลึกนะ
นะคะแต่นี้ว่ามันจะเป็นปีที่เหมือนกับว่าทิ้งเรื่องร้ายๆไปเถอะ
โอ้ยสาธุ
มันจะรับเรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะ
โอ้ยสาธุ
เนาะ
มันจะเป็นในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้อีกครั้ง
อื
เลิศ
หนึ่งมีการเริ่ม
ค่ะ
มสาธุด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าแม่ผมก็เกิดเดือนนี้เหมือนกัน
ต้นอะไร นะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าความทุกข์ความโศกมันไปแล้วมันไปแล้วเพราะว่าเจอมาเยอะเนาะ
สิบหก อืมครับครับ
เจอมาเยอะค่ะอาเจอมาเยอะบอกคุณผู้ชมก็ได้เราเจ๊งร้านสปาใหญ่มาก
อืมเจอมาเยอะ อืม
อืม
เจ๊งเลยอ่ะ
เพราะ
เจ๊ง
เรียกได้ว่าเจ๊งเลย
ว่าบอกว่าถ้าโดนนี่โดนเยอะ
กี่ปีแล้วฮะ
ปีที่แล้วค่ะ
มากอ่ะ
แล้วนี่ปิด
ก่อนน้ำท่วมหลังน้ำท่วมพยายามจะยื้อไว้แต่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ยื้อไม่ได้จริงๆ
แถวไหนฮะขอโทษ
ซอยบ้านเราค่ะคุณจ๊อบ
อ๋อเหรอ
เห็นตึกแถวสี่ชั้นนั้นไหม
อย่าใช้คำว่าเราครับ
บ้านพวกเราค่ะ
อ๋อครับ
ซอยบ้านเดียวกันไม่ใช่บ้านเดียวกัน
อ๋อครับ
เห็นตึกแถวสูงๆไหมฮะตรงนั้น
อ่าอ่าอ่า
พรีเมียมเพลสน่ะ ตรงนั้นเลยค่ะ
อืมนั่นแหละ
ที่ช่วงนี้เขาทำถนนพอดี
ใช่แล้วช่วงก่อนหน้านี้ก็คือมันมรสุมเยอะมากมันหลาย
อืม
เยอะค่ะมันเยอะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นปีที่อึดอัดแล้วตอนนี้ว่ามันจะผ่านเรื่องร้ายไง
อย่าง ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ค่ะ
มันผ่านเรื่องร้ายมันก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้า
อืม
ค่ะ
มานะคะแต่ว่าในดวงของของของคนที่เกิดเดือนพฤศจิกาเนี่ยในปีเนี้ยนะคะกับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ให้โอกาสเนี่ยจะเป็นคนที่ผู้ใหญ่ที่อยู่ที่ไกลอ่ะจะช่วยเราได้ดี
ครับผม
นะคะเหมือนกับว่าถ้าเรามีเหตุที่จะต้องปรึกษาหารือเนี่ยคนที่อยู่ทางไกลเนี่ยจะช่วยเราได้ดี
ค่ะ
นะคะสำหรับผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
อืม
ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังเหมือนกันเกี่ยวกับพวกกระเพาะโรคกระเพาะ
นั่นไง
อืม
โรคกระเพาะระวังเพราะว่าใน เป็นอะไรที่แบบว่าขยันทำงานแล้วบางทีทานอะไรไม่ค่อยเป็นเวล่ำเวลา
จริง
อืม
นะคะอันเนี้ยมันมันจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับพวกระบบกระเพาะแล้วก็โรคเกี่ยวกับถ้าคนสูงอายุเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับพวกระบบ
กดไหลย้อน
หัวใจ
ค่ะ
อืม
หัวใจนี่ต้องระวัง
อืม
มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยอันตรายมากเลย
ครับผม
อืม
นะคะ
ค่ะ
อ่าแต่นี้อ่าถามเรื่องอะไรอยากทราบ
นอกจากสุขภาพเนี่ยมีเรื่องอื่นที่ควรระวังไหมครับ
เออ ฉันต้องถามสี่เดือนฉันความรัก
เอาถามเผื่อแม่ด้วยไง
ได้ค่ะ
ความรักอ๋อเออขอโทษ
ในเรื่องในอ่าสุขภาพสุขภาพ
สุขภาพใช่ มีอะไรต้องระวังไหมคะ
ก็ระวังเรื่องโรคกระเพาะกับโรคระบบหัวใจไงคะที่ต้องระมัดระวังนะ
อืม ส่วนการเดินทางไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหม
ส่วนเรื่องเรื่องการเดินทางไม่มีไม่มีไม่มีอะไรน่าห่วงมันจะมีอยู่สามช่วงที่ควรต้องระมัดระวัง
อืมอืม ครับผม
นะคะในช่วงของเดือนอ่าในช่วงของของเดือนมิถุนา
มิถุนา
มิถุนาระวังเรื่องสุขภาพ
ครับ
มันจะเป็นเดือนที่เหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยมากนะ
อืมอืม
มิถุนา
ครับ
ปีหน้า
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในเดือนที่ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางแล้วก็ต้องระวังให้ดีขับรถอย่าได้ประมาทเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือเรื่องของ อ่าเดือนตุลา
เฮ้ยน่ากลัว
ตุลาตุลานะคะ
ตุลานี้
ตุลาปีหน้าปีหน้าตุลาหน้าเพราะ
ปีหน้า อ๋อปีหน้าหน้า
อืม
ว่าอันนี้เราพยากรณ์ของปีห้าสิบหก
อ๋อโอเค
อืม
นะคะตุลาและอีกอีกเดือนหนึ่งที่คุณควรต้องระมัดระวังก็คือเดือนเมษานั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เมษานะคะเมษาเนี่ยระมัดระวังขัดขัดข้องขัดแย้งเป็นกับใครหรือแบบเป็นกับตัวเองอะไม่อยากจะทำอะไรในเดือนนั้นอะจะเกิดการอยากจะพักผ่อนแล้วเกิดความเบื่อหน่ายในเรื่องงาน
ค่ะ
อืมครับผม
อือฮึ
นะคะจะเป็นกับตัวเอง
ครับ
เนาะแต่นี้ว่าในเรื่องของเครื่องประดับนะคะที่ใส่แล้วทำให้ทำให้ส่งเสริม หรือว่าจะไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ครับผม
นะคะก็หลวงพ่อโสธรนะคะใกล้บ้านเรา
อื
โอ
ม
เพราะคุ้ณไปกราบไหว้บูชาการงานการเงินเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยคุณให้คุณผ่านเรื่องราว ไปได้ในสิ่งที่คุณตั้งหวังคุณจะสำเร็จ
ครับผม
อืม
อืมครับผม
นะคะ
อัญมณีเหรอคะ
อ่าถ้าเป็นอัญมณีเนาะสีสีชมพูก็โดดเด่นสำหรับคุณ
โอ้จริงๆสีชมพูเราเป็นคนชอบสีชมพูมาก
นะคะสีชมพู ค่ะสีชมพูก็โดดเด่นสำหรับคุณนะ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะอืม
อืมครับผมแล้ว
นะจ๊ะ
สีชมพูมันเออ
ความรักความรักล่ะ
เออความรักอะ
ความรักดีมีความสุขไม่ต้องไม่มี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 
มีกิ๊กไหมคะมีกิ๊กได้ไหมคะอ๋อไม่ได้อีก
ไม่ต้องไประ
อืม
อืม
แวดระวังเลยค่ะความรักนี่ค่อนข้างที่จะ
นะคะ
เกื้อกูลกันด้วย
อืม
คือจะมีความเข้าใจอ่ะอย่างอย่างถ้าเกิดว่าในช่วงของปีที่แล้วเนี่ยนะคะค่อนข้างจะอึดอัดกันในเรื่องความรักเนี่ยแต่มาปีนี้จะดีค่ะ
อ๋อ อืม
อื
ไม่ไม่ได้ส่งผล
ม
ทำให้เป็นปัญหาหรืออะไร
ที่บอกอย่างการงานเมื่อกี้ที่บอกว่าทำได้อย่างหลากหลายเนี่ย
ค่ะ
มีมีเจาะจงแบบเด่นๆสักอันสองอันไหมครับ
อ่า คือใน ในดวงของดาวดวงเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความขยันขันแข็งไง
ครับ
เขาก็งานที่เป็นงานจ็อบสั้นๆน่ะ
ค่ะ
จะโดดเด่นที่สุด
อื
นะคะ งานที่แบบว่าเข้ามาปุ๊บซื้อมาขายไป
ม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานที่ไม่ต้องไปผูก ไม่ชอบทำอะไรที่นานผูกมัดเนี่ยจะอึดอัด
ผูกมัด
อื
สำสำหรับคน
อืม
ม
ราศีนี้นะ
ครับครับครับ
ใช่ไม่ชอบ
สำหรับคนที่เกิดเดือนพฤศจิกาเนี่ยอะไรที่ผูกมัดมากๆเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ
จริงถ้าแบบจะมาแบบเข้างานตามเวลาออฟฟิศเนี่ยตัดไปเลยค่ะไม่รู้
อืม
อืม
เป็นทุกคนป่ะที่เกิดพฤศจิกาแต่เราเนี่ยถ้าทำงานออฟฟิศเราเคยทำงานโรงแรมนะ
อืม
เราทำได้ไม่นานจริงๆแล้วอึดอัดมากที่เวลาแบบว่าเจอต่างชาติมาตะโกนด่าฉันเนี่ยไม่ไหวอะต้องเข้าไปแบบ
อืม ใช่
เป็นคนแบบว่าไม่ได้เลยอะ
อ่า
คือด้วย ด้วย ด้วยอุปนิสัยไงคะ ด้วยอุปนิสัยโลกส่วนตัวจริงๆเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงไง
ค่ะ ใช
อืม
นะคะ ก็จะไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบนี้นะคะ
่ แล้วการเงินนะคะการเงิน
อืม
การเงินปีหน้าก็ต้องดีสิคะดีค่ะ
ดีไหมคะ ดีมากเลยใช่ไหมคะ
มีโชคไหมครับมีโชคบ้างไหม
ดี มีมีค่ะ มีค่ะ
เล่นเลยไหมคะหวย
ตอนนี้ว่าถ้าเกิดว่าเอาโชคเนี่ย อย่าไป อย่าไปเสี่ยงโชคกับหวย คือว่าของคุณเนี่ยมันดวงเนี่ยมันไปโดดเด่นในเรื่องงาน
น่ะ
แต่นี้บอกว่ามีโชคมีลาภถ้าเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไปอะไร คุณจะมีโชคคุณจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา
อื ม
จริงๆอันนี้จริงๆ
ถูกต้อง
อืม
เป็นเป็นตลอดเป็นจริง
ดิฉันรู้สึกว่าเดือนนี้คุณทายนานนานนะ
ค่ะ
คุณแม
เป็นเดือนพิเศษ
่คุณแม่อย่ามาขัดค่ะลูกเป็นเดือนพิเศษของ
เป็นเดือนพิเศษ
ของลูกสาวและแม่ของนาง
อ่า
เออ
จะต้องช่วยเหลือกันแล้วคนทั้งประเทศก็อาจจะเกิดพฤศจิกาเยอะมากใช่ไหมคะคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นมาเมื่อกี้มีทีมงานแซวบอกมิถุนาหมอน้องบอกจะเหนื่อยเขาก็เลยถามว่าเหนื่อยให้หนูพักงานที่นี่ไหมมิถุนาบอกไม่เหนื่อยค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยเหนื่อยจริงแต่เป็นคน alert มากจริงตามดวงเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นคนขยันไง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เปลี่ยนบ้างยัง
ดิ
ฮะ
เปลี่ยนเดือนบ้างยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนูขอถามอีกนิดนึงได้ปะ
เดือนค่ะ
ได้ค่ะ
เออจะมีดวงในเรื่องของงานแสดงอะไรอย่างนี้เข้ามาบ้างไหมคะในปีนี้
อ่าตอนนี้บอกว่าใน ใน ในดวงเรื่องงานแสดงอะมีแน่นอน
นั่นไง
อืม
นะคะ
อืม
เออ
จะมีเรื่องราวอะไรแบบคาดไม่ถึงเข้ามาถึงคุณด้วย
แต่แต่เราไม่มีดวงเลยนะดวงการแสดงเราไม่มี
อืม
อ๋อหนูมีอยู่แล้วค่ะหนูมีตลอด
เนาะ เนาะมีค่ะ
มีค่ะ มีค่ะ เพราะว่าเป็นปีที่ต้องเก็บเกี่ยวนะ
ค่ะ เออ
สำหรับคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะปีนี้เป็นปีที่ต้อง
อ๋อจะให้แพตตี้ไปทำไร่ทำนานั่นเอง
ต้องเก็บเกี่ยวทรัพย์สินเข้ามาแล้ว เขาเรียกว่ามัน มันผ่านช่วง ช่วงร้ายๆไงฮะ ช่วงปีที่แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะหมอน้องเลิศค่ะอ่ะสบายใจกันได้พฤศจิกายนมาที่ธันวาคมดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
เออ
พอผ่านพฤศจิกานี่เลิศเลยนะ
อ่าโอเค
มีความสุข
<laughs> สำหรับอ่า
ดวงดีแล้วเลิศเลยนะ
ฉันก็เคยเจ๊งมาแล้วแกให้ฉันดีมั้งสิ
ธันวาแล้วเหรอฮะขึ้นธันวาแล้วเหรอฮะ
ค่ะ
สิ้นปีพอดีละอีกแล้ว
สิ้นปีแล้วธันวาขึ้นมา
อ่า
อ่ะ
อ่ะว่าไปธันวาเราอะ
ว่ามา
ธันวาคมครับ
ทำไมยาวจังธันวา
เปล่าเปล่าเปล่ามีแค่นี้สัญลักษณ์ประจำเดือนนี้ก็คือธนูครับผม
อ๋อ ฮะ
อ่ะบอกบ่งบอกถึงอะไรครับความเป็นนักสู้หรือเปล่า
คือสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ย ธันวาเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรมีความมุ่งมั่น ถ้าลงได้จะทำแล้วต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จ
อืม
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 ค่ะ
ตัดสินใจแล้วไม่มีไม่มีที่จะถอน
เจ้า
อืม
สู้เลยต่อว่าข้างหน้าคุณจะมีอุปสรรคคุณก็ไม่ถอย
ครับผม
อืม
นั่นไง
อืม
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นธนูไง ต้องยิงยิงแล้วก็ต้องตรงเลย
ค่ะ
เล
อืม
นะคะ
ิศ
อืม
ใจร้อนหน่อยนะคะใจร้อนหน่อย
เอา
ก็ใจร้อนไง เพราะว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นไง
อืม
จะทำอะไรต้องทำให้ได้ไง
อืม
ก็จะเป็นอุปนิสัยใจร้อน
อืม
อืม
ธาตุไฟ
ธาตุไฟจริง
ธาตุไฟ
เนี่ยธาตุไฟมี
อืม
นะคะ
เพื่อนคนหนึ่ง
ตอนนี้ว่าทำอะไรในปีนี้ทำอะไรไม่ชอบทำเล็กๆ ชอบทำใหญ่ผู้ใหญ่ให้โอกาส แต่ว่าสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวานะคะ
ฮะ
ระวังคนอายุน้อยกว่า
นั่นไง
อืม
คือว่าถ้าจะเริ่มลงทุนทำธุรกิจเนี่ยไม่ควรไม่ควรทำกับเด็กๆ
ค่ะ
ลูกน้องอาจจะทำให้เดือดร้อนหรือบริวารทำให้เดือดร้อน
บริวาร
เดือดร้อนที่ที่เด็กๆอ่ะ
อืม
ฮะ
นะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยจะเกื้อกูลกัน
อืม
นะคะ เนี่ยพบรักต่างวัยได้ด้วย
อ
สำหรับคน
ต่างวัยยังไง
ืม
ที่เกิด
อ่ะ
สำหรับคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยก็คือถ้าได้คู่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคนที่เป็นโสดเนี่ยจะมีคนที่อายุเยอะๆหน่อยมาชอบ
อื
อย่างนี้ไงจะได้คู่ที่อายุค่อนข้างเยอะ
ม ครับ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การงานแล้วครับการงาน
การงานในเรื่องการเงินค่อนข้างดี การงานก็คือนี่ไงโดดเด่น เพราะว่าในในดวงของของของเขาเนี่ยนะคะ
อืม
ในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสค่อนข้างดีไงฮะแต่ว่าสิ่งที่ข้อควรระวังก็คือคนที่อายุน้อยกว่า
อืม
อย่างเช่นลูกน้องหรือบริวารลูกหลานอย่างเงี้ยมักนำความเดือดร้อนเข้ามาให้ด้วยเช่นกัน
อืม ด้วยความใจร้อนหรือตรงๆเนี่ยเราควรจะเป็นลูกน้องเขาเหรอครับเราไม่ควรจะเป็นหัวหน้าเขาเหรอครับ
อืม ไม่ใช่ค่ะ คือดวงเนี้ยเขามีเขาเป็นเขาเป็นหัวหน้าไง หมายถึงคนที่ด้อยกว่าลูกน้องไง
อ๋ออ๋
ที่จะนำความเดือดร้อนให้
อ๋อ
อย่างนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อครับผมครับครับ อ
อื
นะคะ
ืม
ม
เพราะว่าด้วยความที่เขามีประสบความสำเร็จไงฮะ คนที่อายุน้อยกว่าหรือเด็กๆเนี่ยจะนำเรื่องราวต่างๆเข้ามาให้
อืม
เขาจะเป็นคนพูดจา
อืม
ทำให้
โผงผางอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ คนนี้จะเป็นคนที่พูดจาดีมีหลักมีเกณฑ์ เป็นคนที่พูดจาอะไรก็เป็นผู้ใหญ่
อืม อืมอืม
ค่ะ
นะคะ
อืมอืม
นะคะ แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะของธันวาคม
อ่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังเลยเนาะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกภูมิแพ้ แพ้สารเหมือนกับว่าไม่เคยแพ้เครื่องสำอางอะใน
อืม
ก็แพ้ขึ้นมา
ปีนี้มีโอกาสแพ้
อืม
อืม
ต้องระวังสักนิดนึงเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองน้ำเหลืองไม่ค่อยดี
ครับ
อืม
อืมเนี่ยอันนี้ต้อง
อืม
ค่ะแล้วเครื่องประดับฮะ
ระวัง อ้าวถ้าเครื่องประดับเนาะสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวานะคะ เครื่องประดับที่เป็นเป็นสีส้มอ่ะสีส้ม
ค่ะ
อีกแล้วเหรอคะ
ก็ดีโดดเด่นถูกต้องค่ะเป็นหินสีส้ม
เออ
หินสี
เออ
นะคะหินสีส้ม
ส้ม
อ่ะ
เนี่ยจะจะช่วยช่วยให้ในเรื่องของพอใส่แล้วเนี่ยมันเป็นมงคลกับตัวเอง
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ อย่างพวกคาเนเลียนสีส้ม
เหมือนเดิม
อืม
อืม
เหมือนเดิมเลยค่ะเป็นหิน
อ่า
อืม
คาเนเลียนเพราะว่าในปีปีห้าสิบหกเนี่ยสีส้มมาแรง
อ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
ืม
จะดูซิว่าปีหน้า
ทำผมสีส้มดีกว่า
เออปีหน้ามันจะ
ใช่
เอ๊ะตั้งแต่เราพูดถึงถึงอัญมณีมาเนี่ยยังไม่มีเพชรเลยนะครับอาจารย์
อาจจะเห็นสีส้มนะ
ก็จริงๆบอกว่าเพชรดีไหมเพชรเนี่ยบางคนก็ใช้แล้วดีบางคนก็ใช้แล้วส่งผลนะ
ดี เหรอ
เฮ้ย จริง
อ๋อ
สำหรับใส่เพชรเพชรเนี่ย
เหรอคะจริง
เหรอ
มันมันเป็นดีของมีค่าอยู่แล้วแต่ว่าใส่ยังไง บางคนก็ใส่ไม่ได้
เหรอ
อ๋อ
เพชรนี่มันมันเป็นเพชรเนี่ยบางคนก็ใส่แล้วไม่ได้เกื้อในดวง
เพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่ว่าสำหรับคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยใส่ได้เพชรน่ะ
อืม
พฤศจิกาใส่ได้ไหมคะ
พฤศจิกาพฤศจิกาใส่ได้ไหมพฤศจิกาก็โอเคฮะ
ไม่ผมคิดว่าผมผมคิดว่าเป็นดาบสองคมอย่างเงี้ยควรจะดูแบบตรงๆผูกดวงตรงๆดีกว่า
มันคือมันเหมือนกับว่าในในดวงของการพยากรณ์เนี่ยในช่วงเดือนเนี่ยในแต่ละคนบางคนเกิดวันจันทร์วันอังคารมันความ
เออก็ได้
อืม
เปลี่ยนแปลงมันมีอยู่
อ
อ๋อมันมี
แล้ว
ืมครับผม
สูงนะ
อันนี้มันคือเป็นเรื่องของเข้า
รวมๆ
รวมๆคร่าวๆของคนที่เกิด
ค่ะ
อืม
เดือนนี้
นี่ขนาดเขาคร่าวๆนะยังแม่นเป๊ะขนาดนี้
อืม
อ่า
เลยไม่รู้ดูตรงจะเป๊ะขนาดไหนล่ะ
ใช่อันนี้ขั้น ใช่ไหมถ้าดูอย่างละเอียดที่จะต้องให้ดูกับ
อืม
อืม
หมอน้องตรงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
บอกเบอร์อีกครั้งค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างเออเบอร์นะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะหกหนึ่งหนึ่งหกห้าหกเก้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ดูตรงๆเลยนะคะ
เนี่ยอย่างคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยในปีนี้ใส่เพชรก็ดี
อืม
อืม
นะคะอย่างเช่นใส่แหวนนิ้วก้อยข้างขวาแต่เป็นเพชรล้อมๆรอบๆเนี่ยผู้ใหญ่ให้โอกาสเพราะว่าดวงเนี่ยเป็นโดดเด่นกับผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืม อืม
นะคะส่งผลเลย
ครับ
ดีประสบความสำเร็จ
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะกราบไหว้ล่ะครับ
อ่าเป็นหลวงพ่อวัดไร่เออบ้านไร่เอเอวัดไร่ขิง
อืม
หลวงพ่อวัดไร่ขิง
ครับผม
นะคะกับพระพรหมค่ะ
อืม
อ่ะนะคะก็อย่างที่บอกนะคะธันวาคมเมื่อกี้ที่พูดไปพฤศจิกายนด้วยทีนี้เผื่อคนเพิ่งเปิดมาดูอ่ะเรามาคร่าวๆกันดีกว่าก่อนจะหมดเวลาจากกันไปตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะหมอน้องค่ะกรกฎาคม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อ่า ได้ค่ะ
เรื่องเด่นกับเรื่องเอ่อไม่เด่นแล้วกันเนาะง่ายๆไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาก่อน
ค่ะ หายไป
หายไปแล้วอ่าสำหรับเดือนกรกฎาเนาะ
อ่ะ กรกฎาคมค่ะ
โดดเด่นก็คือในเรื่องของในในเรื่องของความพยายามในเรื่องของงานนั่นแหละนะคะมีการมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุน
ค่ะ
นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนกับคนที่อยู่แดนไกลเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงส่วนในเรื่องของสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังสำหรับคนที่เกิดเดือนกรกฎานะคะก็จะมีอยู่สามช่วงด้วยกันนะคะก็คือในช่วงของเดือนมิถุนา
ค่ะ
นะคะมิถุนาในช่วงนั้นถ้าคุณติดต่อเจรจาอะไรเนี่ยมันอุปสรรคมันค่อนข้างจะเยอะสักนิดนึง
ค่ะ
อืม
นะคะผู้ใหญ่ถ้าเกิดว่าไปต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่ในช่วงนั้นนะอาจจะแบบว่าโดนขัดขัดสักหน่อยนะคะเพราะว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยคุณต้องระมัดระวังคำพูดกับผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นอุปสรรคต่อกันได้ นะคะแต่นี้บอกว่าอีกเดือนหนึ่งที่คุณควรที่จะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของเดือน อ่ากุมภา นะคะกุมภาเนี่ยตกในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
และอีกเดือนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเดือนอ่าธันเอธันวาค่ะ
ค่ะ
นะคะธันวานี่คือในเรื่องของคู่ศัตรูเข้ามาถึงได้
อืม
อาจจะมีอุปสรรคต่อกันกับผู้ใหญ่ก็ทะเลาะกับผู้ใหญ่อีกอ่ะ
อืม ไม่แน่อืม
เพราะว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของกับผู้ใหญ่ไง
ค่ะ
นะคะส่วนเดือนสิงหานะคะเรื่องที่โดดเด่นก็ยังคงเป็นเรื่องงานอยู่นะคะได้ร่วมงานกับเพื่อนฝูงพี่น้องมีเกณฑ์ที่ทำงานร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะในเรื่องของการเงินการงานหรือความรักต่างๆไปในทิศทางค่อนข้างดี
ค่ะ
อืม
ส่วนสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
อืม
นะคะ
ซึ่งเป็นมานาน
อืม
สุขภาพ
แล้วด้วย
มันเป็นเขาเรียกว่ามันมันเป็นมันเป็นเรื้อรังไงมันเป็นเรื้อรังมัน
สะสม ค่ะ
อืม
เป็นเป็นโรคที่ควรต้องดูแลใส่ใจต้องระวัง
ต้องระวัง อืม
ให้ไปทำบุญกับ
ครับผม
ลงศพความเจ็บความป่วยความเป็นความตายเนี่ยจะช่วยให้คุณ
อื ม
ผ่านเรื่องพวกนี้ได้นะคะ
ครับผม
มีอยู่สามเดือนที่ควรต้องระวังนะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหา
ค่ะ
ก็คือจะมีเดือนมกรานะคะ
ค่ะ
มกราเนี่ยเป็นเรื่องของความขัดข้อง
ค่ะ
จะทำอะไรจะเซ็นสัญญาจะทำอะไรติดต่ออะไรเนี่ยคือวางแผนให้ดีนะคะ
อืม
ถ้าไปติดต่อในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย
อ
อืม
นะคะ
ื
และอีกเดือนหนึ่งก็คือเดือนมีนา
ม
มีนาเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพสักหน่อยหนึ่ง
ครับผม
นะคะ มีนา แล้วก็อีกหนึ่งเดือนนะคะ ที่คุณควรต้องระมัดระวังก็คือเดือนกรกฎา
ค่ะ
อืม
นะคะ กรกฎาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเดินทางได้ แต่ตอนนี้ว่าถ้าคุณไม่ได้เดินทางไกลไปไหนเนี่ยคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคสักหน่อยหนึ่งอะในในเดือนนั้นอะนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในเดือนกันยานะคะ ในเรื่องที่โดดเด่นในปีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของของการการทำงานเหมือนกัน เพราะว่าดาวในเรื่องการงานการเงินเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภก้อนใหญ่เข้ามาไง
อืม
จ้ะ
อืม
นะคะ มีเกณฑ์ที่ได้ลาภก้อนใหญ่เข้ามา สิ่งที่ควรต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือจะมีอยู่สามช่วงด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ ช่วงที่คุณต้องระมัดระวังก็คือในช่วงของเดือนสิงหานะคะ เดือนสิงหา เดือนกุมภา แล้วก็เดือนเมษา สามเดือนนี้นะคะ ก็คือทำอะไรก็ต้องวางแผนให้รอบคอบมากขึ้น และมันจะไม่มีอุปสรรค
ค่ะ
อืม
นะคะ ส่วนคนที่เกิดในเดือนตุลานะคะ
ตุลาคม
ในปีเนี้ยในเรื่องของคนที่เกิดเดือนตุลาเนี่ยผู้ใหญ่ให้โอกาสโดดเด่นนะคะ โดยโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ย
อืม
ค่ะ
แต่นี้บอกว่าสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังสำหรับในช่วงของเดือนตุลาเนี่ยก็จะมีอยู่สามช่วงด้วยกันนะเดือนที่ต้องระวังก็คือจะมีเดือนกันยา
ค่ะ กันยา
นะคะ กันยามีนา แล้วก็เดือนพฤษภาคม
อืม
ก็คือมันมันจะเป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังสักนิดนึงอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ควรประมาทในช่วงสามเดือนนี้
ค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าระแวง
ไม่
เกินไปไม่ต้อง
คือไม่ต้องไปกลัวมากเพียงแต่ว่าเราต้องรอบคอบมากขึ้น
ค่ะ
แค่นั้นเอง
นะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ
นะคะถูกต้องค่ะ
อ่ะพฤศจิกายนค่ะ
สำหรับพฤศจิกานะคะ สิ่งที่ควรต้องระมัดระวังเนี่ยมันจะมีอยู่สามช่วงด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ เรื่องการโดดเด่นเนี่ยก็คือในเรื่องของเหมือนกับคุณผ่านช่วงร้ายๆที่คุณเจอมาเนี่ยมันจะมันจะเป็นปีที่คุณจะต้องได้เก็บเกี่ยวอะไรใหม่ๆเข้ามาแน่นอนเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ
เหมือนเกิดใหม่แล้ว ค่ะ
แต่ตอนนี้ว่าในสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับพวกระบบกระเพาะหรือว่าในเรื่องของระบบหัวใจเนี่ยมันจะทำให้มีอุปสรรคต่อคุณได้
ค่ะ
แล้วในช่วงของสามเดือนที่คุณต้องระมัดระวังก็จะมีเดือนตุลานะคะ
อืม
ค่ะ
ตุลาเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไกลตอนนั้นนะคุณอาจจะมีปัญหา คนที่จะป่วยน่าห่วงก็คือสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ได้ด้วย
เอาเหรอฮะ
ในเดือนตุลานะคะ
อืม
โอเค
มีตุลาแล้วก็เดือนเมษา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เดือนมิถุนาสามเดือนเนี้ย
ค่ะ
อืม
นะคะที่
ตุลาเมษามิถุนา
ถูกต้องค่ะที่ต้องระมัดระวังสักนิดนึง
ค่ะ
นะคะ
และสุดท้ายธันวาคมค่ะหมอน้อง
อ่าธันวาคมนะคะ ส่วนในเรื่องของเดือนธันวาใครที่เกิดในเดือนธันวาเนี่ย ในปีเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งปีนะคะ ที่ที่คุณนะมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรแล้วมีความประสบความสำเร็จ นะคะ สิ่งที่ควรต้องระมัดระวังก็คือคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย
อืม
จะนำความเดือดร้อนเข้ามาให้คุณได้ด้วยเช่นกัน
อ
นะคะ แล้ว
ื
อืม
ก็จะมีอยู่สามช่วง
ม ค่ะ
สามช่วงนะคะ ในเรื่องของในเดือนอ่าพฤศจิเอพฤศเอเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เดือนอ่ากรกฎาและอีกเดือนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือจะเป็นในเดือนของพฤษภาคม
ค่ะ
อืม
นะคะสามช่วงนี้
อืมทั้ง สามช่วงนี้สำหรับธันวาคมนะคะอ้าวจบ
ถูกต้องค่ะ
เออ
แล้ว สิบสอง เดือนหนึ่ง
สิบสอง
ค่ะ
ปีปี
เดือนก็สรุป
หนึ่งป
ใหม่
ี
ให้ชมกันละ
ค่ะ
สองห้าห้าหก นี้นะคะ หมอน้องเวลาจะหมดแล้วให้หมอน้องดีกว่า
ใช่
ค่ะ
อวยพรสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นวันนี้ละค่ะ
ค่ะ
ใช่
ครับผม
ค่ะ ก็ยังไงนะคะสำหรับคนที่ติดตามรายการเนาะในช่อง Share TV ทุกท่านนะคะ
เออ
ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีทองของคุณ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็ขอให้มีความสุขความสำเร็จในเข้ามาในชีวิตครอบครัวเนี่ยมีความรักความอบอุ่นนะคะ ขอให้ขอให้สิ่งที่คุณตั้งหวังและอยากจะให้เป็นก็ขอให้ได้เนาะ
ค่ะ
มีโชคเข้า
อืม
ค่ะ
มาด้วย
ค่ะ
นะคะ
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
พวกเราสามคนก็เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เออ
เหมือนกันคืออวยพรตามหมอ
ก็ขอ
คือหมอน้องพูดหมด
น้องเหรอ
ค่ะ
แล้วอ่ะ
ค่ะ
ใช่ ไม่เราเราก็ไม่พูดแล้วแหละ เวลามันก็จะหมดแล้วไง
เออ
อืม
ใช่
เราก็แค่เริ่มต้นปีใหม่ให้มันคึกคักกว่า
อืม
จ้ะ
เดิมกับรายการของ
ถูกต้องค่ะ
อืม
พวกเรา
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูละเอียดละเอียดกับหมอน้องก็อีกรอบหนึ่งขึ้นเบอร์เลยนะคะทีมงานขาสำหรับหมอน้องเราก็เพียง
ค่ะ
สามร้อย บาทเองอะจ๊อบใช่ปะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
ล่ะถูก
ค่ะ
แค่โทรไปนัด
มาก
ตอนนี้ว่ารายการเนี้ยนะคะรายการนี้ก็จะยังอยู่ยั่งยืนไปตลอด
คิวแล้วก็ดูเลย
เพราะว่าเป็นรายการที่ผู้คนจะชื่นชมมาก
เหรอคะ
ส
อืม
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะเราจะเดินทางเยอะมาก
าธุ
มีแต่คนชอบคนดูเยอะมากค่ะ
จะ เหรอคะคนคนรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะนะคะขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะ
ครับผม คร
ค่ะขอบคุณ
คะทุกทุก
ับ
ค่ะ
ท่านเลย
ขอบคุณมากเลย
อืม
เจ้าของรายการ
นะคะ
ค่ะ
ด้วย
อ่ะ
ขอบพระคุณหมอน้องด้วยนะคะ
เวลาก็งวดเข้ามาแล้วค่ะเรา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สามคนก็เออสี่คนนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
เราก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้เจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
ครับก่อนจากกันก็อยากจะพูดคำว่าสวัสดีปีใหม่
ปีใหม่
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
Yo, Happy New Year everybody!
ะ Happy New ค่ะ Happy